สวัสดีค่ะว่าที่เรือตรีหญิงณภัสกรทิพโสค่ะ
พันจ่าเอกหญิงกรองการสมศรีค่ะ
พบกับทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ทุกท่านสามารถรับชมทหารเรือเล่าข่าวได้ทางแฟนเพจ Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มกันที่ทหารเรือเล่าข่าวค่ะ
ค่ะข่าวที่1นะคะกองทัพเรือค่ะรับมอบผ้าห่มกันหนาวพร้อมปล่อยขบวนรถลำเลียงนะคะไปมอบให้กับประชาชนตามพื้นที่ต่างๆค่ะ วันที่ 7 ธันวาคม 2564 พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวและปล่อยขบวนรถลำเลียงไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยหนาวตามพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพเรือณหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ ตามที่กองทัพเรือได้ร่วมมือกับกลุ่มพันธมิตรซึ่งประกอบด้วยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพเรือและชมรมสันติสุขไทยอินเดีย ร่วมกันจัดโครงการกองทัพเรือและพันธมิตรรวมใจบรรเทาภัยหนาว ได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับกองทัพเรือรวมจำนวนทั้งสิ้น 7,500 ผืนเพื่อนำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ บริเวณตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาว โดยประชาชนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน และยังขาดแคลนเครื่องให้ความอบอุ่นที่เพียงพอค่ะ
ค่ะในข่าวต่อไปนะคะ ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีถวายตัวแด่พระอุปัชฌาย์พิธีขลิบผม และพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 ค่ะ กองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือจัดพิธีบรรพชาอุปสมบท นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 จำนวน 70 นาย ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งในวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธาน ในพิธีถวายตัวแด่พระอุปัชฌาย์และพิธีขลิบผมนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 ณ อาคาร 100 ปี สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพ และวันที่ 9 ธันวาคมจะเป็นพิธีบรรพชาอุปสมบท ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร สำหรับการจัดกิจกรรมบรรพชาอุปสมบทก่อนสำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2564 จัดขึ้นเพื่อน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเพื่อนนักเรียนในเรือได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมซึ่งจะเป็นการพัฒนาด้านศีลธรรมคุณธรรมและจริยธรรมก่อนสำเร็จการศึกษาเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพเรือค่ะ
ค่ะข่าวต่อไปนะคะมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมกับกองทัพเรือแถลงข่าวการจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล 44 ปีมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชค่ะ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 14 นาฬิกาศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้บัญชาการกองเรือยุทธการผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือร่วมกันเป็นประธานในการแถลงข่าวจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล 44 ปีมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชณห้องประชุมวุฒิชัยเฉลิมลาภอาคารราชนาวิกสภาเขตบางกอกน้อยกรุงเทพ มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชร่วมกับกองทัพเรือกำหนดจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล 44 ปีมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชชิงถ้วยรางวัลมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช Run for Health Run to Help โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในโอกาสที่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชดำเนินกิจกรรมมาครบ 44 ปี รวมถึงเพื่อหารายได้เข้ามูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสำหรับนำไปพัฒนาและสนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งค่ะ สำหรับการแข่งขัน Run for Health Run to Help 2022 กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2565 ใช้เส้นทางการวิ่งในพื้นที่อ่าวนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แบ่งการแข่งขันออกเป็นระยะฟันรัน 5 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร และฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตร ทั้งนี้ผู้ที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมการแข่งขัน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Run for Health Run to Help 2022 ค่ะ
และในข่าวต่อไปนะคะ โรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดพิธีสวมแหวนรุ่นให้แก่นักเรียนจ่ารุ่นที่ 64/92 จำนวน 237 นายค่ะ พิธีสวมแหวนรุ่นนักเรียนจ่าสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่ 64/92 จำนวน 237 นาย โดยนักเรียนจ่ารุ่นพี่จะเป็นผู้สวมแหวนรุ่นให้แก่นักเรียนจ่ารุ่นน้อง เพื่อแสดงถึงการยอมรับและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องยังความภาคภูมิใจและความอบอุ่นตามแบบธรรมเนียมระบบอาวุโส ถักทอเป็นความผูกพันและความสมัครสมานสามัคคีที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวดำเนินการเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ
ค่ะข่าวต่อมานะคะฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกำลังพลจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาคลองวัดครุฑเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะ วันที่ 8 ธันวาคม 2564 ฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกำลังพลร่วมกับสำนักการระบายน้ำและสำนักงานเขตบางกอกน้อยจัดกิจกรรมพัฒนาคลองวัดครุฑบริเวณวัดชิโนรสารามวรวิหารแขวงบ้านช่างหล่อเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการพัฒนาคลองต่อเนื่องจากที่เคยดำเนินการมาในครั้งแรกเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน 2564 โดยในครั้งนี้ได้ใช้เรือที่ดัดแปลงสำหรับการลอกดินเลนท้องคลองมาสนับสนุน ทำให้การปฏิบัติงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์คูคลองภายในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อให้คูคลองสะอาดประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณริมคลองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์รักษาคูคลองให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะพบกันในช่วงที่ 2 นะคะในช่วงของเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ ในข่าวแรกนะคะครบรอบปี 100 กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการค่ะ วันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นประธานเปิดงานนิทรรศการครบรอบปีที่ 100 กองการบินทหารเรือกองเรือยุทธการ พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาและชมรมภริยากองเรือยุทธการร่วมงานนิทรรศการค่ะ กองการบินทหารเรือเป็นหนึ่งในหน่วยกำลังรบหลักของกองเรือยุทธการกองทัพเรือมีหน้าที่ในการเตรียมความพร้อมของกำลังทางอากาศเพื่อสนับสนุนภารกิจต่างๆตามที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ เตรียมอากาศยานสนับสนุนการปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจและภารกิจการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามสถานการณ์ต่างๆค่ะ โดยเมื่อปีพุทธศักราช 2464 พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสนาธิการทหารเรือในขณะนั้นทรงเสนอความเห็นต่อที่ประชุมสภาบัญชาการกระทรวงทหารเรือ ว่าสมควรตั้งกองบินทะเลขึ้นโดยใช้สัตหีบเป็นฐานและสภาบัญชาการได้มีมติอนุมัติข้อเสนอนี้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2464 อันเป็นจุดกำเนิดกองการบินทหารเรือนับจนปัจจุบันเป็นระยะเวลาครบรอบ 100 ปีค่ะ
ข่าวต่อไปนะคะทัพเรือภาคที่ 1 จัดเรือต่อ 228 ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียมค่ะที่ติดค้างบนเกาะครามใหญ่จากเหตุคลื่นลมแรงค่ะ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เวลา 21 นาฬิกา ทัพเรือภาคที่ 1 ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวเบลเยียม 6 คน นำเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กจำนวน 3 ลำ เดินทางไปท่องเที่ยวในทะเล ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือภาคที่ 1 แต่เรือลำหนึ่งเกิดขัดข้องและอีกลำหนึ่งมีน้ำรั่วซึมเข้ามาในบริเวณตัวเรือ จึงได้นำเรือทั้ง 3 ลำเข้าไปหลบคลื่นลมบริเวณเกาะคราม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งจากจุดเกิดเหตุอยู่กลางทะเลทำให้สัญญาณโทรศัพท์มีปัญหาขาดหาย ทัพเรือภาคที่ 1 โดยพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 จึงได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่ 1 จัดเรือต228 ออกเดินทางไปให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน จนกระทั่งเวลา 6 นาฬิกาได้ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทั้ง 6 คนสำเร็จและนำกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะในข่าวต่อมาค่ะทัพเรือภาคที่ 2 ร่วมค้นหาเด็กตกน้ำสูญหายบริเวณประตูน้ำคลองร1หลังตลาดเกษตรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากหัวหน้าชุดปฏิบัติการว่าได้มีเหตุเด็กตกน้ำจนสูญหายบริเวณประตูน้ำคลองร1หลังตลาดเกษตรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเจ้าหน้าที่นักดำน้ำไม่เพียงพอต่อภารกิจค้นหาซึ่งขอรับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ประดาน้ำทัพเรือภาคที่ 2 กองทัพเรือช่วยดำเนินการค้นหาผู้ประสบภัยดังกล่าวค่ะ พลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 สั่งการให้เจ้าหน้าที่ประดาน้ำฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 กองทัพเรือพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือในการสนับสนุนช่วยเหลือร่วมดำค้นหารวมกับมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ และเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมาเวลา 21 นาฬิกาพบร่างเด็กชายสูญหายอายุ 5 ขวบโดยถูกกระแสน้ำพัดลอยไปติดกองสวะและกับดักปลาของชาวบ้านบริเวณใต้สะพานรถไฟข้ามคลองร1ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่จมประมาณ 10 กิโลเมตรค่ะ
ข่าวต่อไปนะคะ ทัพเรือภาคที่ 3 เรือประมงน้ำทะลักเข้าเรือ จมทะเลอันดามัน 8 ชีวิตลอยคอ อีกลำมาเจอช่วยได้ปลอดภัยทุกคนค่ะ วันที่ 4 ธันวาคม 2564 ทัพเรือภาคที่ 3 ได้รับแจ้งจากศรชลภาค 3 ว่ามีเรือประมง1ลำได้จมลงที่บริเวณกลางทะเลอันดามัน ตอนใต้ของเกาะหูยง อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงา ห่างจากฝั่งประมาณ 35 ไมล์ทะเลมีลูกเรือ 8 คนอยู่บนเรือ ขอความช่วยเหลือเป็นการด่วน จึงได้สั่งการให้หน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเล กองทัพเรือ เกาะซิมิลันประสานงานร่วมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน นำเรือยางท้องแข็งจำนวน 2 ลำ เข้าค้นหาและช่วยเหลือลูกเรือ โดยใช้เวลาเดินทางและค้นหากว่า 2 ชั่วโมง และพบว่าลูกเรือทั้งหมด 8 คนกำลังได้รับการช่วยเหลือจากเรือประมงที่ชื่อปัญจพลซึ่งกำลังทำการประมงอยู่บริเวณใกล้เคียง ทั้งนี้ลูกเรือทั้งหมดได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยทุกคนค่ะ
ค่ะและในข่าวสุดท้ายนะคะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงตรวจยึดกัญชา 135 กิโลกรัมที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะพลเรือตรีสมบัติจุนถนอมผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเป็นประธานแถลงข่าวร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่กรณีสถานีเรือนครพนมตรวจยึดยาเสพติดประเภท 5 กัญชาจำนวน 6 กระสอบน้ำหนักประมาณ 135 กิโลกรัมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงตำบลท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้นะคะในช่วงของทหารเรือบอกต่อค่ะในข่าวแรกค่ะกองทัพเรือขอเชิญร่วมโหวตขวัญใจงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ
จ่าโทหญิงณัฐรดาทองสงกุลพัฒน์หรือว่าน้องเจนค่ะ ตัวแทนจากกองทัพเรือหมายเลข 5 ตำแหน่งนักดนตรีหมวดดนตรีไทยฐานทัพเรือกรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ เจน จ่าโทหญิงณรดาทองสงกุลพัฒน์ผู้เข้าประกวดขวัญใจงานกาชาดตัวแทนจากกองทัพเรือ หมายเลข 5 ค่ะ งานกาชาดออนไลน์ปีนี้เข้าถึงง่าย ร่วมกิจกรรมและซื้อของออนไลน์ก็ง่ายขึ้นเยอะ ร่วมสนุกกัน 14 วันได้ทั้งครอบครัว ทาง www.งานกาชาด.com และ www.redcrossfair.com ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 27 ธันวาคมนี้ อย่าลืมชวนเพื่อนๆ และครอบครัวมาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆ นะคะ
และในข่าวที่ 2 นะคะนินยาขอส่งต่อไปที่น้องผักกาดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะ กองทัพเรือโดยโรงเรียนนายเรือค่ะ ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 จำนวน 70 นายค่ะ ระหว่างวันที่ 8 ถึง 22 ธันวาคม ซึ่งในวันนี้ค่ะ วันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นพิธีถวายตัวแด่พระอุปัชฌาย์และพิธีขลิบผม ณ อาคาร 100 ปี สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะ เราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
กองทัพเรืออนุมัติหลักการให้โรงเรียนนายเรือ จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ก่อนสำเร็จการศึกษาของนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 เป็นประจำทุกปี มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตลอดจนเพื่อให้นักเรียนนายเรือ ได้ศึกษาปฏิบัติธรรม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาทางด้านศีลธรรม คุณธรรมและจริยธรรม ก่อนที่จะเข้ารับการ เป็นนายทหารสัญญาบัตรที่ดี อันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป โรงเรียนนายเรือจึงได้พิจารณา จัดพิธีบรรพชาอุปสมบท ก่อนสำเร็จการศึกษา ของนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 จำนวน 70 นาย ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร นักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 จำนวน 70 นายนี้ ล้วนมีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระบวรพุทธศาสนา และแสดงความประสงค์ขอบรรพชาอุปสมบท เพื่อรับการศึกษาอบรมพระวินัย เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในตนเอง ตามหลักคำสอน ทางพระพุทธศาสนา บัดนี้ ผู้ขอบรรพชาอุปสมบททั้ง 70 นาย ได้มาแสดงตนพร้อมกันณที่แห่งนี้แล้ว กระผมขออนุญาต เบิกตัวนักเรียนนายเรือนพรัตน์วงใหญ่ ตัวแทนของผู้ขอบรรพชาอุปสมบท เข้าถวายเครื่องสักการะ เพื่อถวายตัวแด่พระคุณท่าน และขอพระคุณท่านเมตตา ได้โปรดให้โอวาทตามลำดับขอรับ ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง
ค่ะและนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะคะที่พระพี่เลี้ยงได้ทำการโกนผมนักเรียนนายเรือค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือนะคะได้เป็นประธานในพิธีขลิบผมนักเรียนนายเรือนะคะรวมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพเรือและผู้ปกครองของนักเรียนนายเรือค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะก็เป็นพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวรวิหารค่ะสืบเนื่องจากที่ได้มีพิธีถวายตัวแด่พระอุปัชฌาย์แล้วก็ขลิบผมกันไปเมื่อวานค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือชั้นปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2564 ค่ะสำหรับพิธีบรรพชาอุปสมบทนักเรียนนายเรือในครั้งนี้นะคะมีระยะเวลา 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะซึ่งในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะคะทางกองทัพเรือจะจัดพิธีทำบุญตักบาตรนะคะสำหรับพระใหม่บริเวณหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือพื้นที่วังนันทอุทยานค่ะสำหรับพิธีในวันนั้นนะคะเราจะนำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
และ
ทหารเรือเล่าข่าวในสัปดาห์นี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ทุกท่านสามารถรับชมทหารเรือเล่าข่าวได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ